สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิงใหญ่แล้ว เติบโตอย่างใหญ่หลวงเลย มาเบิงเด้อพี่น้อง ฮึบ ฮึบ เห็นบ่ บักอีโกย โอ้ มันก็คือองุ่นป่านั่นครับ เนี่ย เต็มเลย อยู่ข้างเฮือนครับ นี่ ใบมันก็คล้ายๆใบองุ่นเนาะ สายพันธุ์องุ่นแหละ เป็นเครือ เป็นเครือ พุ่น ขึ้นไปทางพุ่น เดี๋ยว โอ้ ดอก ดอกน้อยๆดอก เขาไปเบิ่งใน Google เขาว่า บางคนเขาก็บอกว่ากินกับ ไอ้เนี่ย กินกับตำบักหุ่งบ่ เอ้ย บ่แม่น กินกับกล้วย กับกล้วย โอ้ย โอ้ ร่วงมาแล้ว นี่ โห เป็นพุ่มเป็นพวง กับปีกล้วย กับอัน กับกล้วยมั้ง เป็นตาลองเบิ่งบ่ <laughs> บ่กล้า <laughs> ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อครับ นี่ บักอีโกย หรือองุ่นป่า เบิ่งแต่อันเครือเขาก็เส้นลำใหญ่เลยนี่ พู้นข้างในเห็นบ่ครับ อันนี้มันมีบักขามมาบัง กิ่งบักขาม อึ๊บ พี่น้องพอรู้บ่ วิธีกินกินจั่งใด ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อครับ คอมเมนต์มาบอกแหน่ นี่ อย่างกับองุ่นเลย เป็นพุ่มเป็นพวงเลย พู้นข้างใน เราฟันกิ่งออก อยู่ข้างเรือนพอดีครับ สังเกตเห็นตั้งแต่ มันเป็นเครือหยังน้อ แต่ แต่เห็น แต่ก่อนก็เห็น แต่มันหายไปพักหนึ่งแล้วมันมา มาขึ้นใหม่ มาใหม่ อันนี้ก็ เห็นบ่ครับ ย่านาง เป็นพวงเลย อันนี้อยู่ อยู่ อยู่ตีนเรือน อันนี้ปลูกไว้ ขึ้นมาแล้วก็เลยเอาไว้เลย รดน้ำให้เพิ่น <coughs> บักอีโก่ยเขาเอิ้น หรือองุ่นป่า แปลกนะครับ <laughs> ก็มันก็ถ้าถ้าคนเคยกินก็สิว่า มันก็บ่แปลกดอกแต่ว่าเราบ่เคยเห็นเนาะผมก็บ่เคยกินนำ ครับ <laughs> เอาของแปลกๆมาให้เบิ่ง ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มา รายงานตัว แล้วก็เอาของแปลกมาให้เบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ ทั้งผู้เก่าทั้งผู้ใหม่ ซอยสนับสนุนกันไปครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะผลักดัน หมู่ไปนำกันจับมือไปด้วยกันครับ อันผู้ เฮ็ดใหม่ก็ ขยันลงคลิปแหน่ครับ ลงให้สม่ำเสมอ ผู้ผ่านแล้วก็ขอให้เรียนวิ่งดีๆเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ